สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับ KruDear เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราขึ้นเรื่องกันใหม่ค่ะ ก็คือเรื่องคำในภาษาไทย เราจะเรียนเรื่องคำไทยแท้กันค่ะ แต่เอคำไทยแท้เป็นยังไงนะ เรามาดูภาพเหล่านี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียน อันนี้คือภาพอะไรเอ่ย แฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง แล้วก็กาแฟค่ะอ่ะแฮมเบอร์เกอร์เป็นภาษาอะไรคะ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง ตามที่ขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็กาแฟก็คือ coffee มาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ เอ ไม่ใช่ภาษาไทยเลยสักคำเดียว แล้วคำไทยแท้เป็นคำไหนนะอันนี้เป็นภาพอะไรคะซาลาเปานั่นเอง มาจากภาษาจีนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นซูชิมาจากภาษาญี่ปุ่น แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ครัวซองค่ะ
Croissant.
ครัวซองมาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ เอ ภาษาอะไรก็ไม่ใช่ไทยแท้เลย เรามาดูคำไทยแท้นะคะ มีแปดลักษณะที่เราสังเกตง่ายๆ หนึ่ง เป็นภาษาคำโดดค่ะ ภาษาคำโดดก็จะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวนะคะ ไม่ต้องผันคำ ไม่ต้องบอกเพศพจน์หรือการเลย ก็เข้าใจความหมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พ่อ แม่ หัว หู ตา ช้าง ม้า วัว ควาย นั่ง และก็นอนค่ะ เหล่านี้พอเราพูดออกมาปุ๊บ เราก็เข้าใจความหมายได้ทันทีนะคะ แต่ว่ามีบางคำค่ะ มันจะมีหลายพยางค์ ซึ่งก็เกิดจากสาเหตุดังนี้ หนึ่ง การกร่อนเสียง การแทรกเสียง และการเติมพยางค์หน้าค่ะ เราไปดูทีละอันกันเลย การกร่อนเสียงนะคะ เกิดจากการนำคำสองคำนะคะ พูดเร็วๆค่ะ ก็ทำให้กลายเป็นคำสองพยางค์ไปเลย อย่างเช่นคำว่า ตาวัน ตาวัน ตะวัน ตะวัน เปลี่ยนเป็นตะวันนะคะ แล้วก็คำว่า หมากม่วง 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 กลายเป็นมะม่วงไปในที่สุดค่ะ เหล่านี้คือการกร่อนเสียงนะคะ ต่อไปเรามาดูการแทรกเสียงกัน การแทรกเสียงคือการเติมพยางค์ลงไปตรงกลางค่ะ ระหว่างคำสองคำ ยกตัวอย่างเช่น นกจอก เป็นนกกระจอก ลูกเดือก เป็นลูกกระเดือกนั่นเองค่ะ เติมกระลงไปตรงกลาง เห็นไหมคะ ต่อไปเป็นการเติมพยางค์หน้านะคะ ทำให้ภาษาไทยแท้เนี่ยมันมีพยางค์มากขึ้น ก็คือการเติมคำมูลลงไปให้มันมีความหมายใกล้กันค่ะ อย่างเช่นทำเป็นกระทำ เดี๋ยวเป็นประเดี๋ยว แบบนี้นะคะ มีอยู่สามลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปลักษณะคำไทยแท้ลักษณะที่สองนะคะ ก็คือคำไทยแท้เนี่ยจะมีมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราเลย มาตราตัวสะกดมีอยู่แปดมาตราใช่ไหมคะ กก กบ กด กล กลม เกย เกล กง ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ กลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างกันหน่อย คำว่ารัก สะกดด้วยแม่กก คำว่าจัด สะกดด้วยแม่กด แบบนี้เลยนะคะ ทั้งอ่านและเขียนตรงกันค่ะ ยกเว้นสองคำนี้ค่ะ คือดูกรและอรชรค่ะ ดูกรคือดูก่อน อรชรแปลว่าอ่อนช้อยนะคะ สองคำนี้เป็นคำไทยแท้ค่ะ ลักษณะคำไทยแท้ ลักษณะที่สามแล้วค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนรูปคำเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทางไวยากรณ์นะคะ คำขยายก็จะอยู่หลังคำที่ถูกขยายค่ะ เช่นสวยสวยมาก คนก็คนหลายๆคน ไม่มีการเติม s เหมือนในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่มีการขยายคำอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ต่อไปลักษณะคำไทยแท้ลักษณะที่สี่ มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ นี่เป็นตัวที่โดดเด่นมากของคำไทยแท้นะคะ อย่างเช่น ขาว ข้าว ขาว ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า คา ข้า ขา เห็นไหมคะ แต่ละคำเมื่อเปลี่ยนวรรณยุกต์ ความหมายก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปค่ะ ลักษณะคำไทยแท้ลักษณะที่ห้าค่ะ คือ มีลักษณะนามนั่นเอง อ่ะ ภาษาไทยแท้นะคะ ก็อย่างเช่น รถหนึ่งคัน บ้านหนึ่งหลัง มังคุดหนึ่งผลแบบนี้ค่ะ ก็จะมีลักษณะนามอยู่ด้านหลังจำนวนนั่นเองนะคะ ต่อไป ลักษณะคำไทยแท้ ลักษณะที่ ที่เท่าไหร่แล้วคะ ลักษณะที่หกแล้วค่ะ ไม่นิยมใช้ตัวการัน อ่า ยกตัวอย่างเช่น โล เสา วัน ยกเว้นคำเดียวค่ะ คือคำว่าพี่ แปลว่า แม้ว่า หากว่านะคะ คำนี้เป็นคำไทยแท้ๆเลยค่ะ ต่อไปลักษณะคำไทยแท้ลักษณะที่เจ็ด ไม่นิยมใช้พยัญชนะบางตัวค่ะ จะเยอะหน่อยนะคะ เด็กๆดูทีละตัว คอละคัง ชอเชอยอหญิง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เยอะมากๆเลย ที่มันไม่นิยมเพราะว่าเขียนยากด้วยค่ะ แล้วก็ยกเว้นบางคำนะคะ ซึ่งเป็นคำไทยแท้ เหล่านี้ค่ะ ค่า เขียนละคัง คองตะเข้ใหญ่ย่า เท่านะทอง ทะ เธอสำเภาพายเศร้าศึกศอกสอศก คำนี้เป็นคำไทยแท้ค่ะ ลักษณะคำไทยแท้ลักษณะสุดท้ายลักษณะที่แปดค่ะ คำไทยจะใช้ I I I นะคะ แล้วก็จะมีไม้ม้วนมีทั้งหมด ยี่สิบ คำเด็กๆทบทวนกันหน่อยนะคะ จำได้ไหมคะบทร้อยกรองบทนี้ค่ะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงบาใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเราท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี สรุปนะคะคำลักษณะคำไทยแท้มีอยู่แปดลักษณะด้วยกันคือนอกจากนี้มันจะมีหลายลักษณะอีกนะคะเด็กๆหยุดภาพไว้แล้วดูสรุปทีละข้อค่ะ กิจกรรมท้าทายความคิดวันนี้นะคะให้เด็กๆนั้นเขียนแผนภาพความคิดค่ะของเรื่องคำไทยแท้ลงไปในสมุดนะคะ หวังว่าเด็กๆจะทำมา อย่างเรียบร้อยสวยงามทุกคนแล้วก็ได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลยนะคะวันนี้KruDearไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ